ต้องออกตัวก่อนเลยว่าพี่รุ้งไม่ใช่นักโภชนาการนะคะ แต่ใช้ชีวิตทุกวันนี้เป็นอดีตผู้ป่วยมะเร็งที่รอดชีวิตปีนี้ขึ้นปีที่ 9 แล้วนะคะ วัย 48 แล้วก็ดูแลหุ่นออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ ที่สำคัญพี่รุ้งยึดหลักกินอาหารหลักให้เต็มที่แล้วเต็มอิ่ม เดี๋ยวเราลองแบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ พี่รุ้งฝากไว้ 2 คำถามนี้ คำถามที่ 1 นะคะ กินไม่เยอะแต่เน้นกินบ่อยๆ เรียกได้ว่า 8 โมงเช้า น้ำส้ม 10 โมงผลไม้ 11 โมง ลูกชิ้นทอด เที่ยงพิซซ่านะคะ ลองแบ่งปันดูซิว่าเราทานไม่เยอะ แต่เราเน้นทานบ่อยๆนะคะ คุณคือกลุ่มไหนช่วยคอมเมนต์ด้วย คำถามที่ 2 กินไม่บ่อย แต่ทุกครั้งที่กินเน้นปริมาณที่เยอะ สารอาหารครบจากอาหารหลักนะคะ พี่รุ้งขอย้ำ เน้นอาหารหลักทั้ง2คำถามเลยนะคะ ไม่ใช่อาหารเสริมนะคะ ลองคอมเมนต์มาด้วย แต่สำหรับคนที่เน้นอาหารเสริมก็สามารถคอมเมนต์ได้ พี่รุ้งอยากฟัง มาแบ่งปันกันนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่รุ้งจะกลับมาแชร์ให้ว่าพี่รุ้งทานแบบไหนทานอย่างไร